เวลา แปดนาฬิกาสามนาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย หก ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี แปดแปดแปดหก เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานลอนดอนสแตนสเต็ด โดยมีนายธานีทองภักดี เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน นายไซมอน ไบรซ์ ผู้แทนพระองค์สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม แห่งสหราชอาณาจักร บริเตนใหญ่ และไอร์แลนด์เหนือ นายไมเคิล จอห์น ฮอลโลเวย์ ผู้แทนพิเศษของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและการพัฒนา สหราชอาณาจักร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานกับผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จแล้ว ประทับรถยนต์พระที่นั่ง ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน ซึ่งเป็นโรงแรมที่ประทับ เวลา สิบนาฬิกาสิบสามนาที เสด็จพระราชดำเนินถึงยังโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน โดยมีนายณัฐพงศ์สิทธิชัย อัครราชทูต สถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร สถานเอกอัครราชทูต ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ และทำหน้าที่รองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร สถานเอกอัครราชทูต พร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตและคู่สมรส รวมทั้งกรรมการบริหารโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน พร้อมคณะผู้บริหารโรงแรม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรในครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม และสมเด็จพระราชินีคามิลล่า แห่งสหราชอาณาจักร บริเตนใหญ่ และไอร์แลนด์เหนือ ตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม โดยจะทรงร่วมงานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระประมุข ประมุข และผู้แทนของประเทศต่างๆ ณ พระราชวังบักกิงแฮม ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม และสมเด็จพระราชินีคามิลล่า ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ ในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้ นับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการครั้งแรก หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ สิบ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์
วันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย หก ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่งจากโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน โรงแรมที่ประทับ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระประมุข ประมุข และผู้แทนของประเทศต่างๆ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม และสมเด็จพระราชินีคามิลา แห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจัดขึ้น ในโอกาสงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พระราชวังบักกิงแฮม ทั้งนี้ในเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน มีประชาชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระราชวังบักกิงแฮม สร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เดิมเป็นคฤหาสน์ของจอห์นเชฟฟิลด์ ดุกแห่งบักกิงแฮม ต่อมาพระเจ้าจอร์จที่สาม ทรงซื้อคฤหาสน์หลังนี้ เพื่อใช้เป็นที่ประทับส่วนพระองค์ และสำหรับพระราชินีชาร์ลอต ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อคฤหาสน์ควีน ต่อมามีการปรับปรุงต่อเติมครั้งใหญ่ โดยสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นเจ้าหญิง มาประทับที่พระราชวังแห่งนี้เป็นพระองค์แรก พระราชวังแห่งนี้จึงเป็นสถานที่ประทับอย่างเป็นทางการของพระมหากษัตริย์ และสมเด็จพระราชินี รวมทั้งเป็นสถานที่จัดงานพระราชทานเลี้ยงรับรอง ซึ่งระเบียงด้านหน้าของพระราชวัง เป็นจุดที่พระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์แห่งสหราชอาณาจักร เสด็จออกสีหบัญชร เนื่องในโอกาสการเฉลิมฉลองที่สำคัญอาทิ งานพระราชพิธีเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง เมื่อปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง งานพิธีสวนสนามกองทหารรักษาพระองค์ รวมทั้งสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม และสมเด็จพระราชินีคามิลา แห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ ในโอกาสงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงยังพระราชวังบักกิงแฮม ทรงพระดำเนินไปยังห้องที่จัดไว้สำหรับพระประมุขประเทศต่างๆ อาทิ ประเทศไทย ราชอาณาจักรบาเรน ราชอาณาจักรภูฏาน ราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ รัฐกาตาร์ และประเทศญี่ปุ่น ทรงมีพระราชปฏิสันถารกับพระประมุข ประมุข และพระราชวงศ์ต่างประเทศที่มาร่วมงานพระราชพิธี เมื่อสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม และสมเด็จพระราชินีคามิลา เสด็จออกณห้องโถง The Picture Gallery และเสด็จพระราชดำเนินถึงห้องที่จัดไว้สำหรับพระประมุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มีพระราชปฏิสันถารกับสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม และสมเด็จพระราชินีคามิลา หลังจากงานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระประมุข ประมุข และผู้แทนของประเทศต่างๆแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงยังโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน โรงแรมที่ประทับ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาที โดยการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม และสมเด็จพระราชินีคามิล่า แห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย จะนำเสนอในวันถัดไป
วันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาแปดนาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย หก ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่งจากโรงแรม เดอะแลนด์มาร์คลอนดอน เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคาร เซิร์ชเฮาส์เวสต์มินสเตอร์ ทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม และสมเด็จพระราชินีคามิล่าแห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ ซึ่งจัดขึ้นภายในมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ โดยสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม เสด็จขึ้นครองราชย์ต่อจากสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง แห่งสหราชอาณาจักรพระราชมารดา หลังจากเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีพิธีประกาศการเสด็จขึ้นครองราชย์ต่อสภาการเสด็จขึ้นครองราชย์ ณ พระราชวังเซนต์เจมส์กรุงลอนดอน เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ สถานที่ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โดยทรงพระดำเนินไปยังบริเวณมุขด้านทิศใต้ฝั่งขวาของมหาวิหาร ซึ่งฝ่ายสหราชอาณาจักรจัดเป็นที่ประทับสำหรับพระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศ เมื่อสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม และสมเด็จพระราชินีคามิล่า ประทับรถม้าพระที่นั่ง The Diamond Jubilee Stagecoach เสด็จพระราชดำเนินในริ้วขบวน The King Procession จากพระราชวังบักกิงแฮมมายังมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ และทรงพระดำเนินเข้าไปยังจุดประกอบพระราชพิธีแล้ว อาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีในฐานะผู้นำศาสนจักรแห่งอังกฤษ เริ่มประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามแบบโบราณราชประเพณีที่มีมายาวนาน โดยอาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีประกาศรับรองการขึ้นครองราชย์ของพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ จากนั้นผู้เข้าร่วมพระราชพิธีเปล่งเสียงพร้อมกันว่า God Save King Charles จบแล้วสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม ทรงวางพระหัตถ์บนคัมภีร์ไบเบิล และทรงกล่าวคำปฏิญาณว่าจะทรงเป็นผู้ปกครองที่ปฏิบัติตามกฎหมายและจารีตประเพณี มีความเป็นธรรม มีเมตตา และจะรักษาไว้ซึ่งศาสนจักรแห่งอังกฤษ จากนั้นเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังวางฉากกั้นเพื่อให้อาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีเจิมน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ที่พระเศียรหรือศีรษะ พระอุระหรือหน้าอก และพระหัตถ์หรือมือ โดยเป็นรูปกางเขน จากนั้นผู้แทนขุนนางและศาสนจักรอังกฤษทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องราชกกุธภัณฑ์ ประกอบด้วยลูกโลกทองคำประดับกางเขน พระธรรมรงค์ พระคทา เดือยทองคำสำหรับประดับฉลองพระบาท กำไลข้อพระกร จากนั้นอาร์บิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีสวมมหามงกุฎเซนต์เอ็ดเวิร์ด Crown แด่สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม โดยผู้เข้าร่วมพระราชพิธีเปล่งเสียงพร้อมกันว่า God Save the King จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปประทับพระราชบัลลังก์ทรงรับการถวายความจงรักภักดีจากอาร์บิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีและเจ้าชายแห่งเวลส์ต่อจากนั้นอาร์บิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีเจิมน้ำมันศักดิ์สิทธิ์สวมพระธำมรงค์และสวมมงกุฎ Queen Mary Crown แด่สมเด็จพระราชินีคามิล่าพร้อมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายคทา เมื่อเสร็จสิ้นพระราชพิธีแล้วสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม ทรงเปลี่ยนไปสวมมหามงกุฎ Imperial State Crown แทนมหามงกุฎ Saint Edward Crown จากนั้นสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม และสมเด็จพระราชินีคามิล่าประทับรถม้าพระที่นั่ง The Gold State Coach เสด็จพระราชดำเนินจากมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์พร้อมด้วยเจ้าชายแห่งเวลส์เจ้าหญิงแห่งเวลส์รวมทั้งพระโอรสและพระธิดากลับยังพระราชวังบักกิงแฮมในริ้วขบวน The Coronation Procession ในการเสด็จออกสีหบัญชรพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังโรงแรม The Landmark London โรงแรมที่ประทับในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เจ้าหน้าที่ถวายความปลอดภัยสหราชอาณาจักรประจำพระองค์เจ้าหน้าที่ตำรวจมอเตอร์ไซค์นำขบวนเสด็จพระราชดำเนินเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีเสด็จลงณชั้นหนึ่งโรงแรม The Landmark London พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ประชาชนชาวไทยรวมทั้งนักเรียนนักศึกษาไทยที่อาศัยและมาศึกษาต่อณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพร้อมมีพระราชปฏิสันถารด้วยสำหรับการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในครั้งนี้นับเป็นการสานสัมพันธ์อันดีระหว่างพระราชวงศ์และทั้งสองประเทศที่มีมายาวนานกว่า สี่ร้อย ปีโดยปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการในสนธิสัญญาเบลริงที่กรุงเทพมหานครซึ่งทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดในทุกมิติมีการแลกเปลี่ยนการเยือนในทุกระดับอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับพระราชวงศ์มีสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแนบแน่นเป็นพิเศษโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเคยเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงร่วมงานเฉลิมฉลองในโอกาสพระราชพิธีพระธราภิเษกที่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองทรงครองราชย์ครบ หกสิบ ปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าส่วนสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศเจ้าชายแห่งเวลส์เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยในฐานะพระราชอาคันตุกะทรงร่วมพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สำหรับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม ซึ่งทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นับเป็นครั้งแรกของพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสหราชอาณาจักรที่เชิญพระประมุขที่ยังอยู่ในระหว่างทรงครองราชย์เข้าร่วมพระราชพิธีก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานลอนดอนสแตนสเต็ด มีนายณัฐพงศ์สิทธิชัย อัครราชทูต สถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร สถานเอกอัครราชทูต ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ และทำหน้าที่รองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร สถานเอกอัครราชทูต พร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต และคู่สมรส เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานลอนดอนสแตนสเต็ด โดยมีนายธานีทองภักดี เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน พร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ ก่อนประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี แปดแปดแปดเจ็ด เสด็จพระราชดำเนินกลับยังประเทศไทย อันเป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการเสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม และสมเด็จพระราชินีคามิล่าณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน